นะครับซึ่งวันนี้มีภาพบรรยากาศที่นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้าครัวปรุงอาหารนะครับแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานด้วยครับ
ส่วนกองบัญชาการทั้ง 3 เหล่าทัพนะคะ ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ โดยร่วมกันยิงสลุดหลวง 21 นัดค่ะ
ซึ่งในส่วนของกองทัพบกนะครับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 1 รักษาพระองค์ยิงสลุดหลวงจำนวน 21 นัดเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 68 พรรษาที่บริเวณท้องสนามหลวง ขณะที่ในส่วนของกองทัพเรือโดยฐานทัพเรือกรุงเทพได้ทำการยิงสลุดหลวง 21 นัดณป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิมกองทัพเรือ ส่วนกองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธินได้ยิงสลุดหลวง 21 นัดณลานอเนกประสงค์โรงเรียนนายเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช ขณะที่วันนี้มีบรรยากาศที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมภริยาได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาชีวิตวิถีใหม่ใต้ร่มพระบารมีเราสร้างไปด้วยกันเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคมพร้อมกับเยี่ยมชมกิจกรรมในส่วนอาหารบริการประชาชนโดยมีผู้นำ3ฝ่ายก็คือนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาคุณสไลเกตวัฒนพันธ์ประธานศาลฎีกาที่ได้ร่วมการประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนโดยนายกรัฐมนตรีได้แสดงฝีมือการผัดกระเพราไก่แจกจ่ายให้กับประชาชนที่มาร่วมในงานขณะที่คุณชวนได้ประกอบอาหารกระเพราไส้กรอกรวมมิตรส่วนทางด้านคุณสไลเกตปรุงผัดไทยซึ่งนายกรัฐมนตรีได้ชิมทั้ง3กระทะและก็บอกว่าอร่อยเท่ากันทุกกระทะนอกจากนั้นยังได้เยี่ยมชมซุ้มกิจกรรมต่างๆทั้งการจัดการภายในชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งด้านการเกษตรกิจกรรมด้านการฝึกอาชีพด้านสุขภาพอนามัยและด้านสิ่งแวดล้อม ส่วนที่บูธของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับวันนี้ก็มีการจัดกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้ไปเยี่ยมชมพร้อมกับแจกพันธุ์กล้าไม้มงคล 10 ชนิดได้แก่กฤษณาคำมอกหลวงทองอุไรพยอมพิลังกาสาพุทธซ้อนมะขามเปรี้ยวมะฮอกกานียางนาและราชพฤกษ์ซึ่งมีการแจกกว่า 2,000 กล้าให้กับประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้โดยทางด้านคุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการชี้แจงว่ากิจกรรมแจกพันธุ์กล้าไม้มงคลอยู่ภายใต้โครงการกิจกรรมปลูกต้นไม้และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลในโครงการรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินสืบสานสู่100 ล้านต้นนอกจากนั้นยังมีกิจกรรมสาธิตการเพิ่มมูลค่าให้กับขยะลดรายจ่ายเสริมรายได้ให้กับครอบครัว นอกจากนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมคณะยังมีโอกาสไปเยี่ยมชมบูธของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่มีการจัดนิทรรศการเครือเจริญโภคภัณฑ์เมล็ดพันธุ์เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน